ครับ อยู่ที่ปิยรัตน์ฟาร์มอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ
กี่ปี
ตอนนี้ จะแนะนำพ่อพันธุ์ควายแคระ
กี่ปี ครับ
นะครับ ตัวนี้ถือว่าเพิ่งเริ่มผสมเพิ่งทำน้ำเชื้อ
ได้น้ำเชื้อแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวให้เจเกแนะนำเลยตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้ชื่อออมสินครับ พ่อเขาชื่อล่ำแม่เขาชื่อรวยพ่อแม่เขาเป็นควายมาจากประจวบครับ
มาจากประจวบ
ครับ
พ่อคือร่ำรวย
ร่ำรวยพ่อชื่อล่ำแม่ชื่อรวยก็ใครผสมไปร่ำรวยแน่นอนครับ
<laughs> ร่ำรวยแน่นอน ชื่อพ่อแม่เป็นมงคล
มงคลครับ
ตัวนี้ออมสินเป็นเงินเก็บอีก
ออมสินครับ เงินเก็บ
โอ้โห ตระกูล
โง่เฮงดีครับควายตัวนี้ครับ
ตระกูลร่ำรวย
ออกประกวดก็ติดรางวัลเลยครับ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่เสเก
เกือบสองปีกว่าเข้าสามปีครับเกือบสามปีครับ
ประมาณสามปีนะครับสองปีไปปลายสามปี
ครับ ครับ
นะครับ ตัวนี้ประกวดได้ได้กี่แชมป์แล้วครับ
ประกวด ที่งาน มุกดาหารครับ ควายแคะรุ่นฟันฟันน้ำนมได้ที่หนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็มาประกวดที่งานอุทัยครับประกวดรวมฟันเลยครับฟันน้ำนมฟันแท้รวมกันหมดเลยครับ ได้ที่สองครับ
อืม
แต่ถ้าแยกเป็นฟันน้ำนมเราคงได้ที่หนึ่งอย่างเก่าเลยครับ
ครับตอนตอนแยกรุ่นเราได้แชมป์
ได้แชมป์ครับ
แต่ถ้าไปรวมกับรุ่นใหญ่เราได้ที่สอง
ไปรวมรุ่นเราก็สู้ครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่ลงสู้เลยครับแบกตัวแบกตัวใหญ่ครับแต่เราก็ลงครับได้ที่สองครับ
ก็ถือว่า เรา ถือว่าตัวนี้เด็ดเลย
ครับ
ตัวนี้ พ่อแม่แคะเลยไหมครับตัวนี้
แคะครับแล้วตัวเขาก็เป็นควายแคะที่ไม่มีตำหนิเลยครับที่น่าไปพัฒนาใช้นะครับ
พ่อแม่แคะ ครับ
แข้งขาดีครับ
เสี่ยเก๋แนะนำหน่อยมองควายแคะลักษณะเป็นเขาเป็นยังไง
ผมเห็นตัวนี้ที่เขามาจ้างเลี้ยงผมเห็นสะดุดตาเลยครับ
ครับ
ผมบอกตัวนี้ทำน้ำเชื้อขายได้ประกวดติดเลยครับ ไปประกวดก็ติดจริงๆครับ
อืม ครับ
กล้ามเนื้อท้ายเยอะครับกล้ามเนื้อท้ายหน้าอกหน้าสวยครับ
ท้ายเขาสวยเนาะ
ครับแล้วก็แข้งขาเขาตรงมาสี่ขาเลยครับ
ครับ เป็นเป็นขาสั้น
ขาสั้นครับ
ที่ไม่ไม่ไม่คดไม่โกง
ที่ไม่มีตำหนิครับ ไม่โกงไม่อะไรครับ
ขาตรง
ครับ
วงเขาสวย
ตัวนี้ให้ลูกไม่ไม่ติดพันธุกรรมแน่ทางพันธุกรรมแน่นอนครับ
ครับ ถือว่าเป็นดาวรุ่ง
ครับ
นะครับ ตอนนี้เริ่มผสมลองดูหรือยังครับตอนนี้
ยังไม่ได้ผสมแต่รีดน้ำเชื้อครับผมลองรีดน้ำเชื้อได้น้ำเชื้อมาสามสี่เที่ยวแล้วครับผมก็เพิ่งจะบรรจุหลอดครับ
รีดน้ำเชื้อแล้วตอนนี้แสดงว่ามีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้ว
รีดน้ำเชื้อแล้วครับ มีน้ำเชื้อจำหน่ายครับแล้วก็เปิดผสมจริงเลยครับ
ตอนนี้เปิดผสมจริงเท่าไหร่ครับ
แม่ละหมื่นครับ
แม่ละหนึ่งหมื่น
ครับค่าดูแลวันละสามร้อยครับ
ค่าดูแลวันละสามร้อย
ครับ
แล้วน้ำเชื้อล่ะครับ
น้ำเชื้อชุดละสามพันครับ
ชุดละสามพัน
ครับ
สิบสองหลอด
ตอนแรกจะขายชุดละห้าพันก็ให้เกษตรกรไปใช้เลยครับชุดละสามพันครับ
กระจายกว้างๆเลย
ครับ ครับสามพันสิบสองหลอดครับ
ครับ ตอนนี้ในคอกเสเกก็มี ตัวเมียหลายตัวเหมือนกัน
หลายตัวครับ
ก็น่าจะใช้เจ้า
เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ทับมีตัวเมียอยู่สามสี่ตัวครับ
ออมสิน ครับ
เดี๋ยวใช้ตัวนี้ทับเลยครับ
อายุก็เพิ่งเริ่มเริ่มเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ถ้าเป็นควายใหญ่ปกติก็กำลังหาผสมเหมือนกัน
ครับ
ฟันประมาณคู่หนึ่ง
ครับ
นะครับ เจ้าออมสินนะครับ เป็นควายเผือก เอ้ยไม่ใช่ควายแคะ
ดำ
เป็นควายแคะที่ลักษณะ
ดำ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ทุกสัดส่วนครับ
ครับ ก็ โอกาสในสนามประกวดได้เจอแน่นอนตัวนี้
นี่ถ้วยไหน นี่ถ้วยจังหวัดอุทัยครับ
อันนี้คือที่สอง
ครับที่สองนี่ที่หนึ่งที่มุกดาหารครับ
แชมป์ที่มุกดาหาร
ครับ
แล้วสนามหน้าคาดว่าจะไปที่ไหนครับ
ชนบทครับ
อำเภอชนบทขอนแก่น
ครับเขาแยกรุ่นแยกสี
ครับ
ครับ
ก็ได้ได้ชมตัวจริงแล้วก็ถ้าสนใจน้ำเชื้อนี่ชุดละ สามพัน
มีจำหน่ายชุดละสามพันสิบสองหลอดครับ
ที่ เต็นท์เสี่ยเก๋เลย
ได้เลยครับ
นะครับเจ้าออมสินอ่ะเสี่ยเก๋ฝากออมสินกับพี่น้องคนรักควายแคระหน่อย
ครับถ้าสนใจน้ำเชื้ออยากได้พันธุกรรมดีๆที่รูปร่างพ่อควายที่สวยมาลองน้ำเชื้อไปพัฒนาดูนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า สาม ห้า สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ครับ
ครับติดต่อหาเสี่ยเก๋ได้เลยนะครับ
หรือที่ศูนย์กระจายน้ำเชื้อใกล้บ้านท่านหรือหมอผสมเทียมใกล้บ้านท่านครับ
บอกเลยว่าอยากได้น้ำเชื้อออมสินควายแคระ
โทรถามได้เลยครับ ครับเดี๋ยวเขาโทรหาผมมันเองครับ
หมอผสมโทรหาเสี่ยเก๋ได้เลยส่งทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ ยาควายยาวัวตาพระรามช่วยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาประสาทน้ำนมตาพระรามช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควายยาบำรุงครรภ์ตาพระรามช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง